สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสีปางบุญแต่งและรายการหลวงพ่อตอบปัญหา รายการดีๆที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะนะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางสถานีดาวธรรมค่ะ โดยทางรายการนะคะได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยะคุณหรือหลวงพ่อทัตตชีโว มาเป็นผู้วิเคราะห์และบอกแนวทางในการแก้ปัญหาโดยใช้หลักทางพระพุทธศาสนามาเป็นองค์ประกอบในการวิเคราะห์ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีปัญหาที่น่าหนักใจของคุณแม่สองท่านมาฝากค่ะ โดยท่านแรกจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกติดเกมออนไลน์ ซึ่งลูกจะติดเกมออนไลน์มากนะคะ จนไม่เป็นอันทำกิจกรรมอื่นใดเลย ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือการไปเที่ยวเล่น หรือว่ามีกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะ ซึ่งก็ทำให้คุณแม่ท่านนี้หนักใจเป็นอย่างมากทีเดียว แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือคุณแม่อีกท่านหนึ่งมีปัญหาว่าลูกไม่ยอมมาวัดค่ะ ซึ่งปัญหานี้เอ่อฟังดูแล้วก็เป็นปัญหาที่เล็กน้อยนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นปัญหานิดหน่อยเอง แต่ว่าถ้ามองไปให้ลึกซึ้งแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าในสังคมปัจจุบันนี้เด็กวัยรุ่นส่วนมาก ก็จะไม่ยอมไปวัดกันนะคะ จะเห็นว่าการไปวัดเป็นการน่าเบื่อหรือว่าเชยนะคะ แล้วก็วัยรุ่นส่วนมากจะออกไปเที่ยวกันตามสถานบันเทิงต่างๆ ที่เปิดอยู่มากมาย เกลื่อนกลาดทีเดียวในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นผับหรือเธคต่างๆนะคะ ซึ่งปัญหานี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมทีเดียว ทั้งสองปัญหานี้เรามีวิธีในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ เรามารับฟังแนวทางในการแก้ปัญหาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวกันดีกว่าค่ะ
หลวงพ่อเจ้าคะ ลูกอยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อเรื่องการเลี้ยงลูกวัยรุ่นสมัยนี้เจ้าค่ะหลวงพ่อ ลูกชายลูกอะค่ะ มาวัดก็มานะคะ เรียนหนังสือก็ดีเจ้าค่ะหลวงพ่อ แต่ว่าเขาติดเกมค่ะ และเกมเนี่ยสมัยนี้เป็นเกมออนไลน์นะคะ ก็คือว่ามันเชื่อมกันไปหมด เบราว์เซอร์เนี่ยรับคนได้เป็นแสนๆคน เวลาเล่นทีเนี่ยเล่นพร้อมกันเลยค่ะหลวงพ่อ แล้วก็ใช้ทั้งโทรศัพท์ ใช้ทั้งเล่น เล่นติดต่อกัน สามสี่ ชั่วโมง ลูกก็ไม่ทราบจะห้ามยังไงห้ามแล้วก็ไม่ค่อยหยุดนะคะ ถ้าเราไม่ติดตั้งเกมที่บ้านให้นะคะหลวงพ่อ ก็ไปเล่นหน้าปากซอย แล้วก็เป็นห่วงอีกสมัยนี้หลวงพ่อภัยสังคมเยอะมาก แต่จะกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าลูกจะจัดการยังไงดี จะมีวิธียังไงที่จะพูดกับเขาหรือเลี้ยงเขายังไงดีเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ในการแก้ไขความประพฤติของลูก หรือความประพฤติของใครของใครก็ตาม หลักง่ายๆมีอยู่ หนึ่ง คุมเวลาให้ได้ สอง คุมงบประมาณให้ได้ หลักสองข้อนี้อย่าทิ้ง ในเรื่องของคุมเวลาให้ได้นะหมายถึงอย่างไร หมายถึงว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย คนเรา มันจะต้อง แบ่งเวลาเอามาใช้ให้พอเหมาะพอดี ทีนี้ ถ้าเราไม่ได้ กำหนด เวลามาตรฐานของ ตัวของลูกเราเนี่ย ให้ดีซะก่อนให้ลงตัวซะก่อน อย่างอื่นมันจะยาก ทีนี้กำหนดยังไง กำหนดเวลากินก่อน เวลากิน เวลานอน เวลาตื่น เวลา ทำงาน ทำงานก็แบ่งอีกงาน ประจำครอบครัว คือช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูในบ้านเป็นต้น แล้วก็งานในฐานะที่เขาเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนอยู่ก็คืองาน เกี่ยวกับด้านการเรียนของเขา เมื่อเรากำหนดเวลาเหล่านี้ได้ลงตัว การที่ลูกเราหรือว่าจะใครก็ตามแม้ตัวเราด้วย จะทำอะไรที่มันนอกขอบเขตไป มันไม่ได้ นี่นี่เป็นหลักนะ เช่น กลัวว่าลูกจะอยู่ดึกก็เวลาบ้านนี้นะนอนกี่ทุ่ม มันชัดเจนลงไปตรงนี้ต้องฝึกตั้งแต่เล็ก ถ้าใครปล่อยตั้งแต่เล็กตั้งแต่ อนุบาลตั้งแต่ประถมไม่เคยกำหนดเวลาในการ นอนให้มันชัดเจนลงไป ถ้าตรงถ้าอย่างนั้นตรงนี้เริ่มยาก เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมา เวลานอนประจำบ้านนี้นะกี่ทุ่มกี่โมงกี่ยามต้องชัด เมื่อหลวงพ่อเป็นเด็กโยมพ่อชัดเจนเลย บ้านนี้ สี่ทุ่มต้องนอน ไม่มีข้อแม้ เอาละ เดี๋ยวนี้ยุคสมัยอาจเปลี่ยนไปเราบอกเราอาจจะบอกว่าห้าทุ่มต้องนอน แต่ยังไงก็ตาม ในฐานะที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ชัดเจนลงไปเลยว่า ห้ามเกินเที่ยงคืน เพราะถ้าใครนอนเกินเที่ยงคืน รุ่งขึ้นเช้าที่จะไปเรียนด้วยความสดชื่นเป็นไปไม่ได้ นี่ยกตัวอย่าง เมื่อเวลานอนเนี่ยมันถูกล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาตื่น ก็ต้องล็อกอีกแล้วบ้านนี้นะคนทั้งบ้านจะตื่นกี่โมง ตรงนี้ต้องล็อก เมื่อล็อกเวลาลงไปแล้วนะ มันมีประโยชน์มหาศาลสำหรับเรา คือ ถ้าบ้านไหน กำหนดเวลาให้ตื่นแต่เช้า ตรงนี้เท่ากับเป็นการรักษาสุขภาพของคนทั้งบ้าน รักษาอารมณ์ของคนทั้งบ้านทำไม ใครตื่นเช้า ก็ได้รับอากาศสดสด ร่างกายก็สดอยู่แล้วจากการพักผ่อน พอตื่นขึ้นมาได้รับอากาศสดสดครับอีก ดีมาก ยังไม่พอ เออจากอากาศสดๆตรงนี้สุขภาพก็ดีขึ้นมาอย่างนี้ เตรียมข้าวปลาอาหารไว้สำหรับตักบาตร ก็ได้ทำอีก บุญก็เกิดตั้งแต่ตรงนี้อีก ยังไม่พอคุณพ่อคุณแม่ที่จะไปทำงานหรือคุณลูกที่ต้องไปโรงเรียนพร้อมๆกัน ก็มีเวลาที่จะเตรียมตัวว่าวันนี้ที่จะไปทำงานเนี่ย จะต้องไปทำอะไรบ้างอะไรที่ต้องเตรียมจากบ้านเตรียมไปแล้ว เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็พร้อม กลายเป็นว่าคนที่ตื่นนอนเวลาเข้านอนก็เป็นเวลา ตื่นนอนก็เป็นเวลาก็จะเป็นคนที่ สดชื่น อยู่ตลอดเวลากระปรี้กระเปร่าตลอดเวลา แล้วพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะประสบในวันนั้นๆนี่คือฤทธิ์ ฤทธิ์ของ เข้านอนเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลา ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่จะต้องฝึกให้ลูกและตัวเองก็ต้องเป็นต้นแบบ ยังไม่พอ ตื่นแล้วทำอะไร กำหนดงานให้ชัด ตั้งแต่ เก็บที่นอนของตัวเองช่วยปัดกวาดเช็ดถูช่วยแม่เข้าครัวเตรียมอาหาร สิ่งเหล่านี้ ต้องมีให้เขาทำ ยังไม่พอ พอถึงมื้อเข้ากินอาหารเข้าจริงๆลูก กินข้าวพร้อมพ่อพร้อมแม่ มีอะไรจะได้พูดได้คุยกันแม้นิดหน่อยในช่วงเช้าก็ยังดี พอกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วกำหนดงานให้ลูก จะต้องล้างถ้วยล้างจานจะต้องเก็บโต๊ะอาหารอะไร ทำมาลงไป ตกลงเป็นอันว่าเรื่องกิน เรื่องนอนเรื่องตื่นเรื่องงานในแต่ละช่วงแต่ละเวลาในวันหนึ่งวันหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่จะต้องหาเอาไว้ให้ลูกทำ ไม่ใช่อะไรอะไรก็โยนไปให้คนใช้หมดยิ่งตัวเองฐานะดีๆอย่างนี้ งานทุกอย่างที่ลูกควรจะฝึกได้ควรจะต้องฝึกตั้งแต่เล็กไม่ใช่ไปโยนโครมโครมให้กับคนใช้ จะถือว่าตัวเองมีฐานะดีจะมีคนใช้เท่าไหร่ก็ย่อมได้อยากทำ เพราะนี่เป็นการฝึกความมักง่ายให้กับลูก ฝึกความไม่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ให้กับลูก ฝึกความไม่รู้คุณค่าของเวลาให้กับลูก ฝึกความไม่รู้ จากงานไม่รับผิดชอบงานไม่รับผิดชอบพ่อแม่ไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวให้กับลูก เพราะฉะนั้นในการแก้ไขในเรื่องของลูกเนี่ยอย่างที่คุณโยมว่ามานี้ ชัดเจนลงไปเลยว่า เราจะต้อง ควบคุมเรื่องเวลาภายในหนึ่งวันให้ได้ ควบคุมด้วยการแบ่งซอยมันลงไป ว่าในแต่ละวันนั้น ช่วงนี้ทำอะไร ช่วงนี้ทำอะไรเป็นช่วงช่วงไปชัดเจน เพราะฉะนั้นพอเห็นว่าขณะนี้ลูกหรือคนในบ้านกำลังทำอะไรนะ ไม่ต้องไปดูนาฬิกาก็รู้ว่าเวลานี้เวลาอะไร ที่หลวงพ่อพูดนี้เนี่ย หลวงพ่อเองก็ต้องฝึกเหมือนกัน คุณยายกับโยมพ่อโยมแม่ฝึกให้ที่บ้านของหลวงพ่อการกินการนอนการตื่นตรงเวลาพร้อมกันหมดทั้งบ้าน ครั้นพอมาอยู่กับคุณยายคุณยายพอถึงเวลา เวลานี้นั่งสมาธิเวลานี้คุณยายจะอบรมเด็กวัดเวลานี้คุณยายจะเข้าไปในครัวไปดูอาหารที่เขาเตรียมให้กับพระ เวลาต่างๆในหนึ่งวันยาย กำหนดไว้ลงตัวหมด เพราะฉะนั้นพระในวัดพระธรรมกายเลย โตเต๋ไม่ได้ กลายเป็นว่ามีงานรับผิดชอบตลอดทั้งวัน ผล พระในวัดนี้ รับผิดชอบงาน ในวัดกันดีวัดก็เลยโตวันโตคืน ลูกเณรก็รับผิดชอบในการเรียนของตัวเองดี เอาล่ะ มาดูกันต่อ นอกจากกำหนดในเรื่องเวลากำหนดงานที่รับผิดชอบลงไปแล้ว งบประมาณในบ้าน รวมทั้งงบประมาณที่เขาจะได้รับเพื่อการใช้จ่าย อันนี้ คุณโยมต้องฝึกให้กับเขา ในกรณีถ้าเขาจะออกจากบ้านงบประมาณก็ต้องชัดเจน ต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือน ลูกชัดนะ แม้ที่สุดลูก งบประมาณที่ใช้ในบ้านแต่ละวันสอนให้ลูกได้ดูได้รู้ค่าไฟเนี่ยเท่านี้ ค่าน้ำประปาเนี่ยเท่านี้ต่อเดือน แล้วการที่ลูกนั่งจมอยู่ในคอมพิวเตอร์จมอยู่ในอุปกรณ์การเล่นอะไรต่างๆเนี่ย ต่อชั่วโมงมันออกมายังไง ลูก ดูให้ชัด นี่เป็นเรื่องที่สองที่เป็นหลัก นอกจากนี้มีอะไร เรื่องของการตัดสิน ให้ได้ว่าดีชั่วผิดถูก ควรไม่ควรเป็นยังไงพูดง่ายๆหลักธรรมในเรื่องสัมมาทิฏฐิต้องชัด เมื่อสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นสิบประการ ไปไล่ดูจากหนังสือเรื่องเข้าไปอยู่ในใจ เมื่อสัมมาทิฏฐิทั้งสิบประการเนี่ยมันชัดอยู่ในใจของเขา สิ่งที่จะตามมาก็คือ พอถึงเวลาเขารู้ว่าเขาจะเขาจะเล่นเกมเนี่ย โยม ยุคนี้คงห้ามแกไม่ได้ ถ้าห้ามก็เดี๋ยวก็หนีออกไปนอกบ้านไปเล่นที่อื่นอย่างว่า แต่พอคุณโยมล็อกเวลาลงเท่านั้น งานเขาจะต้องอยู่ เล่นเล่นไป แล้วก็อะไรที่ ไม่ดีไม่งามอยู่ในเกมนั้น จากสัมมาทิฏฐิสิบประการที่เทศเอาไว้เยอะและลูกคุณโยมก็เคยฟังแล้วช่วยเอามาเตือนแกนิดเดียวแกเข้าใจ เมื่อเอาสิ่งเหล่านี้มาเตือนให้แก แกก็จะรู้จักตัดสินใจของแกแล้วว่าเออแกรู้จักตัดสินว่าอะไรผิดถูกดีชั่วที่อยู่ในเกมนั่นแหละ แต่พอถึงเวลาจะต้องทำ ทำตามเวลาตามตารางประจำวันในบ้าน ลูกหยุดเล่นนะ ตอนนี้ถึงเวลาจะกินจะถูบ้านจะ ต้องไปช่วยคุณพ่อเรื่องนั้นเรื่องนี้จะต้องมาช่วยแม่เข้าครัวแล้วอะไรทำนองนี้ ถึงเวลาลูกต้องมาทำอย่าตามใจ ถ้าเราไม่ตามใจแก ได้อะไร ได้ฝึกให้ลูกรู้จักตัดใจ ฟังคำนี้ให้ดี ลูกคุณโยมฉลาดแกตัดสินได้ผิดถูกดีชั่วเพราะตามแม่มาวัดมานานแล้ว แต่ว่าตัดใจนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ แหมกำลังเล่นสนุกต้องตัดใจไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่แม่มอบหมาย กำลังดูหนังสนุก ต้องตัดใจไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณพ่อ การที่เราเราฝึกลูกของเราให้มีเวลาที่แน่นอน ถึงเวลาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นตามที่เราตกลงกันไว้ กลายเป็นบทฝึกที่เฉียบที่สุดที่จะให้ลูกของเราเป็นคนที่กล้าตัดสินแล้วก็กล้าตัดใจ พูดง่ายๆ คุณโยมกำลังฝึกลูกให้เป็น leader ต่อไปในอนาคต นายกรัฐมนตรีแต่ละประเทศนี่หายากนะคุณโยม เพราะว่า นายกไม่ได้มีแค่เพื่อตัดสิน แต่นายกจะต้องมีความสามารถในการตัดใจ และจะต้องตัดใจให้ เฉียบที่สุดเท่าที่จะเฉียบได้แล้ว เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ความที่เราไม่ได้ตั้งใจฝึกในลักษณะนี้กันมาทุกคนตามใจกันหมด เพราะฉะนั้นทุกยุคทุกสมัยทุกประเทศหาผู้นำได้ยากเหลือเกิน วันนี้ ถือว่าเรื่องที่คุณโยมพูดมานี่เป็นเรื่องของการ หามาตรการในการฝึกลูกให้เป็นผู้นำก็แล้วกัน คราวนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง คือ การที่คุณโยมจะแก้ไขลูกให้ได้อย่างนี้ ความยากความง่ายอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่ว่า ลูกรักคุณแม่รักคุณพ่อมากแค่ไหน ถ้าแกรักพ่อรักแม่แกมากเรื่องนี้พูดกันคำสองคำจบ แต่ว่าถ้าตลอดเวลาเนี่ยลูกไม่ค่อยจะรักคุณแม่เลยเพราะคุณแม่ขี้บ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละนะหรือว่าอะไรก็ตามที ถ้าลูกไม่รักคุณแม่เท่าที่ควรจะเป็น ไม่รักคุณพ่อเท่าที่ควรจะเป็นวันนี้คุณโยมหนักหน่อย แต่จะหนักยังไงก็ขอให้หนักแน่นเอาไว้ ไม่ใช่ว่าลูกไม่รักเราหรอก เพียงแต่ว่ายังปรับตัวไม่ได้ แล้วเราก็ยืนหยัดของเรา ที่หนึ่งเวลาที่ลงตัว แล้วสอนลูกเลยลูกเอ้ย เชื่อแม่เฮ้อะ เสียอะไรในโลกนี้เสียไป วันหลังหาใหม่ได้ถ้ามีเงินมีทองมีจังหวะ แต่เวลาที่ผ่านไปลูกเอ้ย เรียกไม่กลับเลย วันนี้ความชราของพ่อของแม่มาถึงแล้ว แม่ห่วงเรา ความรู้ความดีอะไรที่แม่กับพ่อฝึกอบรมตัวเองมาตลอดชีวิตตั้งใจจะมอบให้ ขอเวลาให้แม่ เพียงแค่นี้ลูกยอมคุณโยมลองกันดูก็ได้
ใช่ หลวงพ่อเจ้าค่ะจะขอกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ ลูกเองเนี่ยก็พาลูกๆเนี่ยมาเข้าวัดตั้งแต่เล็กๆเลย พอตอนนี้เนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยเป็นวัยรุ่นสองสาวเนี่ยนะเจ้าค่ะเขาก็รู้ว่าการให้ทานดียังไง รักษาศีลดียังไง แล้วก็การนั่งสมาธิเนี่ยดียังไง แต่ว่าพอโตเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยจะติดเพื่อนมากกว่าติดแม่ จะชักชวนมาจะพามาวัดแต่ละครั้งเนี่ยก็ยากเหลือเกินนะจะมีวิธีทำยังไงบ้างเจ้าค่ะหลวงพ่อที่จะสามารถที่จะชวนให้เขาพามาวัดได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะเจ้าค่ะ
ลูกของคุณโยม เข้าวัดปฏิบัติธรรมกันมาตั้งแต่เล็ก อันนี้ก็ ต้องบอกว่า มันเป็นบุญวาสนาของลูกคุณโยมนั่นแหละ แล้วก็เป็นเครื่องสะท้อนว่าเราเลี้ยงลูกเป็น แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่เราทำมาแล้วน่ะ เราเลี้ยงลูกเป็นในระดับที่แกยังเล็ก ตอนนี้พอก้าวสู่วัยรุ่น จิตใจของเด็กวัยรุ่นกับวัยเล็กมันไม่เหมือนกัน คุณโยมจะใช้ ลักษณะการอบรมแบบเดียวกันไม่ได้นะ ตอนนี้ลูกของคุณโยมก้าวเข้าสู่วัยรุ่น แกเริ่มมองไปข้างหน้า มองอนาคตของแก เพราะฉะนั้นแน่นอน เรื่องสนุกสนุกมันก็เข้ามาแทน แต่ไม่ได้หมายความว่าแกจะไม่สนใจเรื่องบุญ ไม่ได้หมายความว่าแกไม่รักแม่ แกสนใจเรื่องบุญ แกยังรักแม่ แต่แกก็เริ่มมีความอยากสนุกของแกขึ้นมาตามวัย กรณีนี้ไม่ยากในเมื่อเรารู้แล้วว่าลูกกำลังมองไปในอนาคต สอนลูกเลยลูกเอ้ย อนาคตของลูกนะ จะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวนะ มันมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆ หนึ่งคือเรื่องของความเก่งของลูก สอง จะเรียกว่าความเฮงก็ได้ พูดภาษาชาวบ้าน มันขึ้นอยู่กับความเก่งกับความเฮงของลูกนะ คนที่มีความเก่ง แต่ไม่เฮงนะหยิบอะไรไม่เคยสำเร็จจากลูกเอ้ย เพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกับแม่กับพ่อเนี่ยที่เขาเรียนเก่ง ฝีไม้ลายมือการทำงานก็เก่งกว่าแม่กว่าพ่อของลูกเนี่ยมีอยู่หลายคน แต่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าที่ควร ถามว่าทำไม ก็เก่งแต่ไม่เฮง แม่กับพ่อของลูกเนี่ย ความรู้ความสามารถก็อยู่ในความพอประมาณ แต่ว่าเออ ถึงไม่เก่งนักหรอกแต่ว่าความเห็นของพ่อของแม่นะมีนะ เมื่อพูดถึงความเฮง ต้องบอกว่าแม่ไม่ได้พูดให้ลูกคิดถึงเรื่องลมๆแล้งๆแต่แม่กำลังจะบอกว่า ลูกจะต้องสร้างเหตุแห่งความเฮงหรือหรือ หรือความสำเร็จของชีวิตนั่นเองหรือความมีโชคมีลาภของชีวิตนั่นเอง ความเฮงความมีโชคมีลาภความสำเร็จ นอกจากความนอกจากเกิดจากความเก่งนั้นแล้วนะ มันเกิดจากบุญลูกเอ้ย บุญอะไร บุญ ที่เกิดจากการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้าง ทำภาวนาบ้าง และที่สำคัญอย่างมากเลย บุญที่เกิดจากการขวนขวาย ในงาน ที่ เหมาะที่ควร ในเรื่องของการทำทานลูกก็ทำกับแม่มาตลอดนะแม่ก็ภูมิใจนะที่ลูกแม่รักการทำทานเหมือนแม่ การทำทานของลูกเนี่ยนอกจากได้บุญนะ ก็ยังเป็นการปูพื้นฐานความมีใจงามคือ ชาตินี้แม่มั่นใจ ลูกแม่จะไม่เอาเปรียบใคร ลูกแม่จะไม่คดโกงใครเพราะลูกแม่ให้ทานเหมือนแม่เป็นประจำภาพนี้ชี้ให้เขาชัด ลูกแม่รักษาศีลตามแม่ตลอดเวลาแม่ก็ภูมิใจ นี้เป็นหลักประกันว่า ถึงลูกแม่นะ จะไม่สวยเหมือนมิสยูนิเวิร์สหรอก แต่ลูกแม่ สามารถจะข่มอารมณ์ ข่มโกรธได้ ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบกระทั่งกระแทกกระทั้นลูกแม่ข่มได้ แล้วมันก็จะเป็นเสน่ห์ของลูกแม่ เพราะลูกแม่ฝึกจากการรักษาศีลข่มใจไม่ให้ละเมิดศีลมาตลอดเวลาตั้งแต่เล็ก และตรงนี้ มันเป็นเสน่ห์นะลูกนะ ว่าใครเข้าเข้าใกล้ลูกแม่นะ จะไม่ร้อน เพราะว่าศีลเรารักษามาดี และลูกแม่ตั้งใจทำภาวนามาทุกคืนกับแม่ วันธรรมดาก็ไปวัดอ้าว ฟ้องว่าลูกแม่เนี่ย ใจใส ความใจใสของลูกจะทำให้ลูก มีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ นี่ก็เป็นสิ่งที่แม่ เพาะให้ลูกและลูกก็ สังเกตได้ ด้วยตัวเองเวลาเข้าหมู่คณะว่าลูกสามารถมีข้อ เสนอแนะดีๆกับหมู่คณะตลอดมา ลูกก็มาเคยมาเล่าให้แม่ฟังอย่างนี้แม่ก็ภูมิใจ แต่ว่ามีอีกอย่าง ซึ่งแม่ และพ่อของลูกเนี่ยฝึกมาตลอดคือ การขวนขวาย ที่จะ ทำในสิ่งที่เหมาะที่ควร พูดง่ายๆ ถ้ามีงานบุญเกิดขึ้นที่ไหน แม่และพ่อก็จะรับอาสาเข้าไปเป็น เจ้าหน้าที่บ้างไปรับผิดชอบในหน่วยงานนั้นๆบ้าง ซึ่งนอกจากจะได้บุญแล้วเป็นการฝึก ให้รู้จักงาน รู้จักเพื่อน มากขึ้นรู้จักแก้ไขปัญหาการกระทบกระทั่งได้ดีขึ้น พ่อของลูกบางครั้งก็ เข้าไปจับงานการเมือง บางครั้งก็ไปจับงาน อ่ะไปช่วยสมาคมต่างๆทั้งสมาคมของหมู่บ้าน สมาคมของอาชีพของคุณพ่อ พ่อขนขวายลงไปตรงนี้ เข้าไปรับผิดชอบงานของส่วนรวมตรงนี้ เพราะฉะนั้นพ่อของลูกก็กลายเป็นคนมีเสน่ห์แรงคนหนึ่งเหมือนกันคือ เมื่อหมู่คณะมีอะไรมีภาระเกิดขึ้นแล้ว ลูกจะได้ยินเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งจากพรรคพวกเพื่อนฝูงมา โทรมาตามคุณพ่อของลูก จากความที่พ่อและแม่ของลูกเนี่ยขนขวายในสิ่งที่ชอบอย่างนี้ มาตลอดชีวิต ทำให้ทั้งพ่อทั้งแม่ เมื่อ จะทำอะไรขึ้นมา ก็ได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือจากพรรคพวกเพื่อนฝูงแม่ผู้ใหญ่ตลอดมา เวลาพ่อแม่ทำอะไรผิดพลาดพลั้งเผลอไปก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูง ยื่นมือเข้ามาช่วยประคับประคองไม่ให้เซไม่ให้ล้ม ถ้าว่าไปนี่คือความเฮงของพ่อของแม่ ที่พ่อกับแม่สร้างมากับมือ ไม่ใช่เพราะว่า เอ่อพ่อแม่เกิดมาเพราะว่าฤกษ์มันดี นี้เป็นความเฮง ความดีที่แม่กับพ่อแสวง แล้วก็สร้างสรรค์มาด้วยมือของแม่ของพ่อเอง ลูก วันนี้ลูกกำลังจะต้องเตรียมตัวบินไปข้างหน้า วันหนึ่งแม่ลูกก็ต้องจากแม่ไป ไปสร้างอาณาจักรไปสร้างครอบครัวของตัวเอง ลูก รีบสร้างความเฮงให้กับตัวเองเถอะลูก วันพระหรือวันอาทิตย์ที่ไปวัดที่แม่ไปวัดไปกับแม่ ไปสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดเขาซะ ไปช่วยกันทำงานบุญในวัด หรือไม่อย่างนั้นเวลาคุณพ่อ เขาไปทำงานอะไรที่เป็นส่วนรวมของหมู่บ้านมั่ง ของ สมาคมอะไรของคุณพ่อนะ ลูก ถ้าคุณพ่อต้องการความช่วยเหลือตามไปนะ แล้วลูกแม่จะมีความเฮง ตลอดชีวิต สร้างความเฮงซะลูกเอ้ยตั้งแต่วันนี้นะเพราะฉะนั้น วันอาทิตย์ที่จะถึงนี่ ไปวัดกับแม่ หลังจากไปฟังเทศน์เสร็จทำบุญเสร็จแล้วไปสมัครกับพี่ๆเขาซะ ไปเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกาย แผนกไหนก็ได้แล้วลูกจะมีความเฮงติดตัวไปตลอดชีวิตด้วย น้ำมือของลูกเองเชื่อแม่
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับรายการหลวงพ่อตอบปัญหา รายการดีๆที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะ และดิฉันสิปางบุญแต่งได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางสถานีดาวธรรมค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ